ไปแล้ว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 เย่ไปแล้วเอ้ยสวัสดีเอ้ยเอ้ยลืมแนะนำเอออะไร
ว่าฟ้าแม่ทูนหัวเนี่ยเขาจะมีการเสก fairy ออกมาเพื่อทำให้ผลไม้ของเราเนี่ยติดสถานะ แล้วเอามาเล่นกิจกรรมแบบนี้
แบบสร้าง obby ลืมแนะนำตัว
อะไรหรอ
ว้าววันนี้ก็มาเล่นแบบ obby ชื่อ obby อะไรวะ obby เรื่องราว
พอกดเข้าไป
อุ้ยไฟช็อต
fairy ส่งพลังวิ มาเข้าไปในสวนของฉันน่ะแล้วมาสิงไปที่
สวัสดี สวัสดี อ่านว่าสวัสดี
โอ้โห ต้นอะไรไม่สิง
เป็น
สิงไปที่บลูเบอร์รี่
ผมเป็นคนไทยอ่ะต่อไปตืดอาตก
โอ้เธอบลูเบอร์รี่เหรอของผมเนี่ย
โดดพลาดนิดหน่อย
แครอท
ทุเรศ แต่เขาบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเราจะต้องปลูกต้นไม้ให้ครบนะทุกคนเพราะว่าเราจะใช้ต้นไม้เดิมๆในการผสม
เล่น obby ไม่ค่อยเก่ง ถ้านี้ก็ไหว ผมชื่อยูนิคหรือเรียกว่ายูก็ได้ โอเค
อีเวนต์ fairy เริ่มแล้วจ้าโอ้มันก็เกยก็เกยก็เกย
เหยียบบล็อก สีดำๆเอ๊ะ อะไรอ่ะ อย่าไว้ใจ
สวยมากอุ้ยดูท้องฟ้าดิ
คนชื่อยูนิคอุ้ย เริ่มมาละ
ท้องฟ้าตอนนี้นะเป็นสีม่วงอมฟ้างดงามมาก
มือสมัคร แกเป็นใครใช่ แกเป็นใคร
เอาล่ะฉันขอดูก่อนนะ
ตอนแรกมันยังอย่างเงี้ยโอ๊ยตอนแรกมันยังเงี้ย
ผลไม้ที่ฉันต้องใส่เนี่ยมันจะเป็นพวกสตรอเบอรี
แบบบินอะบินแบบนั้นอยู่อะแต่นี่มันเป็น
่ มีไหม เดี๋ยวลองส่งดูก่อนนะคะว่าสามารถส่งเข้าไปใน
ฉันชื่อมนมาจากไหนวะ
น้ำพุแห่งพลังได้หรือเปล่า
ชื่อ
เชิ
อุ้ยอุ้ย
บ
อุ้ยเลือดหมดเลือดหมด
พอส่งเข้าไปเรียบร้อย้ปั๊มปั๊ม
เอ ยเกือบหลับแต่กลับได้ เออ
คุณจะได้รับพรเดี๋ยวนี
ต้องอ่านนี้ก่อนฉันจะมาเปิดเผย้แกทุกคนเหยียบสีแดง
อ้าว ถ้าเราเนี่ยส่งผลไม้ไม่ตรงตามที่น้ำพุแห่งพลังต้องการนะเขาบอกว่า
เออไม่ใช่ต้องอ่านนี้ฉันจะมาเปิดเผยแก น้อยแน่ทุกคนเหยียบสีแดงอ่ะลองเหยียบ
เราจะได้แค่สะสมแต้มพลังเท่านั้น
แป๊บนึงมันยาวเกินมันยาวเลย
ทุกคนมีใครมีแอปเปิลไหมแอปเปิล
โอ้โหไม่
แอปเปิลที่ติดสถานะยัง
โคโคนัทได้ไหม
ไม่มีเลยอ่ะ
ไก่อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยตอนแรกคิดว่าไม่มี ฉันมีดูนี่
เสียง
สถานะอันใหม่นะมันจะเป็นสีชมพูอือแบบนี้แล้วมีความวิ้งมีความเรืองแสงแต่ว่ามันเหมือนเวทมนต์เลยอะ
หาย
เวทมนต์แห่งน้ำพุจงเข้าไป เจ้าอยากได้พรอะไรพรที่ฉันอยากได้นะหรอนั่นก็คือ มี mutation นะคะที่เป็นสเปรย์ของ Glimmering ด้วยว่าจะเป็นแพ็คอันใหม่แม่อยากได้เป็นสเปรย์แล้วกันเผื่อว่าเราจะใช้ quest อะไรต่อไปนะเราจะได้ใส่สเปรย์ลงไป
เดี๋ยวมา กลับแล้วกลับแล้ว
สวยมากเลยอ่ะสถานะนี้แล้ว สวยอ่ะ
มาต่อต่อต่อ โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรอะอะไรอยู่ข้างล่างอะ อะไรอยู่ข้างล่างอะอุ้ยตกมาแล้วไม่อ๋อลืม บักแป๊บนึงนะทุกคนมันบักนิดหน่อยเมื่อกี้เกิดเขาเรียกอะไรนะ ทางเทคนิคลืมปิดโหมด อุ้ยเหยียบแล้วเกิดอะไรขึ้นอุ้ยทำไมอยู่อ๋อมันคือจะรับอย่างนี้ เลี้ยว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 เฮ้ย save เดี๋ยวฝั่งไหนเอ๊ะจบแค่นี้ก่อนเรื่องราวยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเลยตรงนั้นยังไม่มีเรื่องราวเลยตรงไหนรู้ไหมตรง จึ๊บเอ้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้เอ้า เนี่ยไอ้ตรงนั้นยังไม่มีเรื่องราวเอ้ยมีแล้วตรงนี้ ตรงเนี้ย ตรงนี้ยังไม่มีเรื่องราวเลยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย นี่เรื่องราวแต่ว่าเฮ้ย ให้เหยียบฝั่งมันจะมาตรงนี้เว้ยให้เหยียบอีกตรงนึงเดี๋ยวพาไปดูตอนจบคลิป มันจะเป็นนี้ save ได้เลยมันจะจบเหยียบ save ฟุบเหยียบจบ ถ้างั้นคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อน เอ้ยลืม reset โอ้ยโอ้ยมันมีใครเข้ามาไม่รู้คนกระตุกมาต่อโอ้ย แสบ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วชึบ save จึบไม่ต้องอ่านซ้ำใช่ไหม เอ้ยมันบอกให้เราเสียบสีดำๆก็ไม่มีอะไรแค่โดนเอามาขังเราต้องมีตัวไม่ <laughs> มันมีลาวา <laughs> มันเป็นเขาเรียกหลอกอะมันคือหลอกโอ้ยกระตุกปุ๊บแต่อีกจุดหนึ่งอยู่นี่ เฮ้ยกดผิด โอเควาร์ปนี่ แล้วมันจะมีเส้นสองเลือกของอันที่เราเลือกอันนี้ไปเราลองเลือกอันนี้ป้งมันจะมาอันนี้ ตรง555จงหยับสีดำ จึมแล้วมันจะกลับมาเริ่มใหม่แล้วก็จะมีคนบอกว่าทำไมไม่ฆ่าตัวตายลองดูถ้าฆ่าตัวตายมันจะเป็นยังไงเอ้า บั๊กอีกถ้าฆ่าตัวตายมันจะเป็นไงนะ ฆ่าตัวตายมันเป็นเงี้ยมันจะกลับไปเกิดตรงไหนรู้ไหม มันจะไม่ไปเจอจุด save เพราะตรงนี้มันมี อะไร อยู่นี่ มีจุด save ค่ะ ชึบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้ตรงนี้มันเป็นลาวาหายได้อะเป็นไง เกือบหลับแต่กลับมาได้ ชึบไม่เต็บ เวลาวางอะไรไว้ตรงไหนอีกดีอะโอ้ยอะไรนี่มันแหลกนิดนึง บิน จุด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 ตรวจจุดตรวจวางไว้ตรงนี้ มาแล้ว save
แม่หน่อยจ้า
นี่ เสร็จแล้ว
เพื่อนขี้เกียจ เหยียบ มึงอะ
คลิปนี้ก็ โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย